สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะ เราจะไปทำการซ้อมนะฮะ Teething นะฮะ ก็ วันนี้ก็ตื่นเต้นพอสมควรก็ไม่ได้เล่นค่อนข้างจะนาน ยี่สิบหก ปีแล้วนะฮะ ที่เพื่อนๆไม่ว่าจะเป็น ผมกับยอดนะฮะ ตั้มนะครับ แล้วก็ ตีนะฮะ ที่ได้แยกย้ายกันไปทำงานของแต่ละคนนะฮะ วันนี้นะฮะ เหมาะเจาะนะฮะ วันที่ สิบเจ็ด นะครับ เราจะไป เจอคอนเสิร์ต โอ้โหพูดแล้วขนลุก คอนเสิร์ต Teething นะครับ วันนี้นะฮะ เป็นการรวมตัวของเหล่าขุนพลเมทัลทั้งหลายแหล่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Metallikluay นะฮะ ไม่ว่าเป็น DLOW แล้วก็วงอื่นๆอีกฮะ ก็เดี๋ยวไปดูที่งานไม่ว่ามีซิกแลบด้วย อ่า แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็ วงพวกผมเองนะฮะ ก็เป็นวงเก่าที่ทำกันตั้งแต่สมัย วัยรุ่นเลยดีกว่า วัยรุ่นแบบบ้าๆบอใส่เกงหลุดตูดก็งานนี้ก็ทาง วาย ซิก นะฮะ ก็เป็น หนึ่งในผู้ดำเนินงานนะฮะ ฝากขอบคุณในห้างด้วยนะฮะ ในห้างสถานที่นะฮะ วันนี้ก็ไปกันที่ Mister Fox Music Music Studio นะฮะ เอาออฟมาโทนก็ไม่พลาดนะฮะ วันนี้ผมก็น่าจะลุยกันเต็มๆนะฮะ วันนี้ก็เปิดคลิปกันบนรถเลยแล้วกันว่าเมื่อวานเราได้ทำการไปซ้อม run through มาแล้ว มีเพื่อนๆมาซ้อมมาสาวบงนะฮะ ก็ ก็ต้องรีบไปซ้อมหน่อยนะครับ เราสาวไปทอนได้ข่าวว่าบัตรเนี่ย จะหมดแล้ว โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ถ้ามาซื้อหน้างานเนี่ยเห็นเขาบอกว่าแพงแพงเหมือนกันนะฮะ ต้องขอขอบคุณนะฮะ เกือบลืมไหมต้องขอขอบคุณนะฮะ เป๋งชานนท์นะฮะ ผู้ที่คร่ำวอดในวงการ art art เป็น art di ป่ะ art di นะฮะ ก็ก็ออกแบบโลโก้ให้นะฮะ โดยที่ไม่คิดตังค์นะฮะ ก็ขอขอบคุณน้องเป่งไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราไปชมกันนะฮะ ก็วันนี้ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าวันนี้ ผมนะฮะ และเพื่อนๆในวงจะ เต็มที่ขนาดไหนก็ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ พูดพร่ำทำเพลงยาวนานมาก ยี่สิบหก ปี Teething นะครับ ไปครับผม จุกรูวันนี้เราอยู่กันที่
สังกะสีนะฮะ ดีครับ
สังกะสีสตูดิโอนะฮะ เราไปดูเพื่อนๆเรานะฮะ Teething นะฮะ วันนี้ผมก็มาซ้อมวันแรกนะฮะ
How many times you start to get from me, from me. Sometimes I cannot take.
ครับอ่าวันนี้นะฮะ เป็นวันจริงแล้วนะครับสำหรับงานเอ่อยี่สิบหก ปี Teething นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Mister Fox นะฮะทาวน์อินทาวน์นะครับ มีวงที่อีกวงหนึ่งนะฮะ ที่ตอนแรกที่เรามาซ้อมเราเรายังไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็เป็นวง Metallikluay นะฮะ ที่อยากถ่ายวงนี้ก็คือมือเบสนะฮะ วงนี้นะฮะโอ๊กบิ๊กแอดนะครับ Teething ก็มีชัดยอดบอดี้สแลมนะฮะ นี่โอ๊กบิ๊กแอดมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชม เขาซ้อมกันก่อนนะฮะ ก่อนเวลาจริงนะฮะ ไปกันเลยดีกว่าครับ พี่โอ๊คพี่โอ๊ค คนซ้ายคนซ้ายคนซ้ายพี่โอ๊คพี่โอ๊คเรา <laughs> อันนี้ก็ ตอนนี้ก็ทำการ sound check กันอยู่นะฮะ เช็คไลน์อยู่ก็ วง Metallikluay เนี่ย ก็จะเล่นเอ่อ tribute Metallica นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็รอนะตอนนี้ก็ทำการ เช็คไลน์เช็คอะไรก่อนระบบนะฮะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาฟังเขาว่าเขาจะ sound เป็นยังไง วันนี้นะฮะก็เป็นช่วงพักเบรกวงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหา เพื่อนๆกันนะฮะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะที่จากกันมานานโอ้โหไม่ได้เจอกันมาแบบ เกือบสามสิบปียี่สิบหกปีก็ทั้งทั้งทั้งเพื่อนที่เป็นแฟนเพลงเมื่อก่อนนะฮะแล้วก็เพื่อนๆที่ตามวง Teething มาเมื่อก่อนนะครับ
ถ่ายอะไรถ่ายอะไรรายการที่ถ่ายอะไร
อะ
ถ่ายอะไรถ่ายอะไร
เออเอาพุทโธนะฮะ
Out of Control ดูได้ที่ไหนครับ
ฝาก
ดูได้ที่ไหน
ดูใน YouTube นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะถ้าใคร Subscribe อยากได้สติกเกอร์งานนะครับเอาโทรหรือว่าสติกเกอร์ Teething นะฮะฝาก
ใครทำใครทำ
ครับผมทำครับ <laughs> นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe นะครับเอ่อรายการเอาโทรนะครับนะครับกดหรือยังครับกดติดตามยังกดแล้วใช่ไหมครับโอ
โอ้ขอบคุ้ณครับ การนี้ก็ต้องขอบคุณ Out of Control ด้วยครับผม
ผมครับ ครับวันนี้เราก็อยู่กับพี่ๆวง Sweet Bullet นะฮะ โอ้โห เป็นไงบ้างวันนี้ Teething เล่นเป็นไงบ้าง
ยังไม่ขึ้นพี่
อ๋อ ยังไม่ขึ้นนะ <laughs> อ่าวันนี้รู้สึกเป็นไงบ้าง ที่มาที่มางานว่าวันนี้เหมือนกับเจอเหมือนงานไซยิดอะ
เหมือนงานรวมญาติพี่
เหมือนงานรวมญาติงานรวมญาติรู้สึกไงบ้างเจอกับบรรยากาศเก่าๆเพื่อนเก่าๆอืม
ก็รู้สึกดีครับ แล้วก็ ยิ่งช่วงโควิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาเจอเพื่อนเก่ามันมันเหมือนแบบว่าเราได้มาพบปะผู้คนอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า
ครับผม
ตีเคยมาดูวง Teething ไหมครับ
เคยครับ
เคยไหม
เฮ้ยผมเคยถอดเสื้ออยู่หน้าเวทีเลย จริงอ่ะจริง
จริงป่ะ มีรูปมีรูปไหม
ไม่มีสมัยนั้นน่ะไม่มี
โอ้อ่าคนสุดท้ายนะมือกีตาร์ <laughs> Sweet Bullet ผู้ที่ <laughs> ทำเพลงรายการให้เราแล้วตอนนี้เพลงรายการแม่งยังไม่เข้าท่อน verse เลย <laughs> แม่ง intro อยู่แค่ intro มาปีนึงละ <laughs> อ้าวเป็นไงบ้างรู้สึกเป็นไงบ้างงานนี้
ก็คิดถึงครับคิดถึง Teething เมื่อก่อนจะเป็นคอนเสิร์ต
อ่า
Revolver ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
จัดที่ อาร์ ซี เอ ตอนนั้นผมเด็กประมาณม สี่ ไม่มีตังค์เข้างานอยู่แล้วแค่คือแค่เดินไป
อ่า
อาร์ ซี เอ แล้วแบบไปซื้อเบียร์เซเว่นเอาอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ร้านอะไรวะออสซี่ป่าวะ
ใช่ใช่
ออซี่อ๋อ
ผมก็แล้วตอนนั้นเขาแค่ใช้ผ้าม่านบังบังคอนเสิร์ตอ่ะอ่าตรงถนนนะเออผมก็เลยมุดเข้าไป
อ่า อ่า อ๋อ
อ่าก็ไปดูตอนนั้น Teething ไม่พอดี <laughs> ตอนนั้นคนเอ็นดูคนนั้นคนเอ็นดูอยู่
โดนกระทืบโดนกระทืบ
ครับก็ประทับใจครับว่าตอนนั้นยุคนั้นแม่งไม่มีใครเล่นคอเลยนะ
ไม่มีเลย
อ๋อไม่มีไม่มี
เออน่าน่าน่ามีแต่ Teething ใช
มีแต่น้อยน้อยมาก
่
น้อยน้อยก็เนี่ยนะฮะ
ก็มาเฟียนิดนึงแหละเหมือนเขาเลยยึดยึดเป็นของเขาอยู่วงเดียวเออ
อ่า ก็ยึดเลย
ยึดเลยก็ไม่มีใครเล่นยึดเลยกูยึดเลยอ่าอัปเดตผลงานกันดีกว่าจะมีผลงานอะไรออกมาช่วงปีนี้หรือปีหน้าเพลงใหม่หรืออะไรยังไง
จะพยายามให้เป็นปีนี้ครับเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวช่วงนี้คือสมาชิกวุ่นวายนิดนึงหมายถึงว่าเรื่องเรื่องเรื่องงานที่แบบมันแบบมันเลยมีโอกาสเจอกันน้อยอะไรเงี้ยฮะเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวรอเจอประชุมปั๊บแล้วจะได้ดูลู่ทางปุ๊บก็ได้ทำออกผลงานสักทีอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อโอเค ได้ครับขอบคุณน้องๆ Sweet Bullet นะครับที่มาเชียร์ก็เดี๋ยวคอยตามผลงานของน้องๆนะว่าจะเป็นยังไงก็ยังอยู่ค่าย Genie Records เหมือนเดิม
ครับ
ลำโพงชายคาเดียวกันเหมือนเดิม
อ่าใช่
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับนี่เราอยู่กันที่วงนี้เมทัลลิกล้วยนะฮะมีสองขุนขวานนะฮะ เก๋แฮงแมนกับพี่โอ๊คบิ๊กแอสนะฮะเป็นไงบ้างครับเมื่อกี้เล่น
โคตรมัน
โคตรมันโคตรเดือด
แล้วก็แล้วก็หลุดกระจายเลย
<laughs> โอ้โหโป้สองโป้ไม่เป็นไร อ่ะอัปเดตหน่อยฮะของโอ๊คตอนนี้งานของ Big Ass มีอะไรบ้างตอนนี้ที่ปล่อยมา
ก็ ทัวร์อัลบั้มอัลบั้มใหม่อัลบั้มลายนิ้วมือครับก็ตอนนี้เริ่มเริ่มกลับมาทัวร์ใหม่แล้ว หลังจากแบบหยุดโควิดไปนานนะฮะก็น่าจะได้เจอกันตามที่ต่างๆเราตอนนี้ก็ทัวร์กันสนุกสนานเลย
ห้องซ้อมสังกะสี
สังกะสีก็ตอนนี้ก็เป็นห้องซ้อมที่ปรับปรุงใหม่มีอุปกรณ์เซตระบบใหม่มากขึ้นนะครับ
อ่า
แล้วก็เอ่อแล้วก็มีค่ายวอร์มนะครับวอร์มเรคคอร์ดที่ทำเป็นแบบ
ใช่วอร์มเรคคอร์ด
แนวพวกร็อกพวกเมทัลอะไรเงี้ยฮะเอ่อใช่
อ่าฝากฝากช่องทางติดต่อครับวอร์มเรคคอร์ดกับอ่า
ก็ในช่องทาง
บิ๊กแอป
อ่าถ้า
อ่าเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้
อ่า Big Ass นะครับ Big Ass ก็ Big Ass Rock Band นะครับผมทาง Facebook ทาง ไอ จี นะครับ แล้วก็เอ่อแล้วก็ ไอ จี ของส่วนตัวของทุกคนก็จะมีก็จะมีทุกคนถ้าจะคุยส่วนตัวก็ได้อะไรเงี้ยฮะ
อ่า
ครับผมก็ติดตามได้แล้วก็เอ่อในในช่องทางของ Genie Record นะครับ ถ้าจะเข้าไปดูอ่าหรือฟังเพลงนะฮะของของของ Big Ass นะครับ
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าส่วนเก๋ครับตอนนี้
ครับผม
ช่วงนี้ช่วงนี้พักงานดนตรีไว้แต่ว่าไปพากย์หนัง เดี๋ยวจะมีทาง Netflix เรื่อง The Gray Man อ่านักแสดงคือ Ryan Gosling
อ่า
อ่า Ryan Gosling อ่าก็ติดตามดูฮะ
อ๋อ อ๋อ ฮะเมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่เร็วๆนี้
โอ้เขาเขาใกล้ๆแล้วใกล้ละใกล้ๆจะ
ใกล้แล้ว
on air ละ
อาอาทิตย์อ่ะ
จริง ๆที่ผ่านมาก็มีพวกแบบเสียงของอ่า The Rock The Rock
อ๋อเดอะล็อก
อ่าเดี๋ยวถ้า The Rock ไม่แน่เดี๋ยวดูซิว่า The Rock เล่นเรื่องใหม่
ขอเสียงเดอะล็อกหน่อย
ฮะ
ขอเสียงเดอะล็อกหน่อย
เฮ้ยสวัสดี
ไอ้เจเดอ
<laughs> เฮ้ยว่าไง out of control
โอ้ยโอ้ยเจเดออ่าก็ฝากติดตามผลงานนะฮะของ เก๋นะฮะแล้วก็พี่โอ๊คนะฮะก็ขอบคุณนะครับสังกะสีห้องซ้อมสังกะสีด้วยที่ให้ Teething ไปซ้อมนะฮะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ เชโดตอนนี้คุณอยู่กับวง Teething นะครับผมเย้ เดี๋ยวจะขึ้นเวทีแล้วนะพวกเราคราวนี้ก็เป็นไงบ้างรู้สึกรู้สึกยังไงบ้างเอาถามแม่งานก่อนเลย
ตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้
โอ้ยสั้น สั้นๆได้จะความ
ไอ้ตื่นเต้นจริงคือเราทีมเนี้ยแม่งไม่ได้เล่นดนตรีกันมา
ยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปีจริงๆใช่เพราะฉะนั้นแม่งแม่งตื่นเต้นจริงคือเรารวมรวมตัวกันมาเมื่อประมาณยี่สิบกว่าปีก่อน คือเราเดินทางมาด้วยกันนั่งเครื่องบินลำเดียวกันแต่ว่าตอนนั้นเหมือนเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงมันหมดก่อนเชื้อเพลิงมันหมดก่อนทำให้เราต้องแยกย้ายคือออกจากเครื่องนั้น ซึ่งยี่สิบปีตอนเนี้ย เรายี่สิบหกปีเรากลับมารวมกันแต่ว่าเรามากันคนละเครื่องเลยคนละลำแต่เราไปในจุดหมายเดียวกันอยู่เพราะฉะนั้นงานนี้มันเลยเกิดขึ้นผม ครับผม
โอ้ย
จริงๆเนี่ยเราไม่ได้เจอกันนานมากนะ
อ่า
ไม่ได้เจอกันนานๆมากแล้วแล้วแล้วเราไม่ได้ซ้อมกันเลย
เออ
เรากลับมาซ้อมกันอีกครั้ง
อ่า
ตื่นเต้นมากเต้นมากและยิ่งเวลาถึงถึงเวลาจะเล่นแล้วเนี่ยหนักกว่าเดิมเลย
อ่าเดี๋ยวเรามาแนะนำทีละคนเลยดีกว่าเริ่มจากขวามือผมเลยดีกว่าครับ
ครับตั้มครับผม
ตามมือกลอง
ตีกลองครับผมเป็น Teething ปีสองพันครับผม
Teething gen สองพันเป็น Teething gen สองพันนะฮะ
ครับผม ครับ
อ่า
โอเคเออ
อ่า
เออก็เออ
จังหวะอ่าดี
ตีตีครับ เอาถามเรื่องความตื่นเต้นกูไหมเนี่ยกูกำลังเตรียมเตรียมสคริปต์ตื่นเต้นอยู่ เล่นแบบก็คือ
เจนไหน
ขายเบสทิ้งไปแล้วก็จนจนเมื่อ เออ
ไม่ถาม
เอาไม่ถาม
เออเดี๋ยว
สวัสดีครับผมตั้มหรือโค้ชตั้มนะครับเล่นกีตาร์ rhythm ครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับแล้วก็คุณอยากจะรู้ว่าศักยภาพของคุณเนี่ยทำอะไรได้บ้าง ติดตามไปที่เพจโค้ชตั้มอำนาจนะครับแล้วคุณจะรู้ว่า คุณจะเปลี่ยนชีวิตจากศูนย์ไปสู่จุดสูงสุดได้ยังไงสวัสดีครับปูม
อ่า อ่าเพจเพจชื่ออะไรนะเพจชื่ออะไรนะ
เพจโค้ชตั้มอำนาจลิ้มเจริญอ่า
โค้ชตั้มนะเราขึ้นให้นะอ่ามาซ้ายมือผมครับอ่า
ร้องร้อง
อ้าวแล้วมึงอ่ะ
โอ้ยเขารู้อยู่แล้ว
<laughs> อ่าผมหนุ่มครับนักร้องครับอ่า Teething ทุก gen
ทุกเจนฮะ
ทุก gen เลย เอออะไรผมยาวนี่ใครเนี่ยช่างแอร์ที่ไหนเนี่ย
อ่า
ยอดครับยอด
ยอดอันนี้พี่ยอดครับพี่ยอดครับ
อ่ายอด
ครับผม
ยอดครับโอเค
พูดแล้วไงพูดไปแล้ว
ทำไมถึงเกิดงาน ยี่สิบหก ปี Teething เราจะถามใครไม่ได้นะครับนอกจาก
ไอ้เหี้ย
เอ็งเลี้ยว
มันเริ่มจาก จากผมคุยกับยอดว่าจะจัดกันเล่นๆจัดกันเล่นๆอ้าวเดี๋ยวเพื่อนเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ไปไปมาๆมันมันกลายเป็นอย่างนี้ได้ยังไงมันก็ไม่รู้เหมือนงานแซยิด
เมื่อกี้คือเพื่อนเพื่อนเยอะมากเพื่อนเยอะ
เยอะมาก
เยอะมากเอาจริงคือแม่งเกิดจากที่นี่เลย The Box
อ่า
Music Band ที่เนี่ยเรา
เอาไปดูที่ไปดูคอนเสิร์ต
มาดู tribute Metallica ของวง Metallikluay
ก็มาด้วยกันเนี่ย
มากันเนี่ยมาเจอหนุ่มแล้วบอกไอ้เหี้ยอยากจัดว่ะ
อ่า
เฮ้ยแม่งเราไม่เล่นด้วยกันนานมากก็เลยแบบเอาวะงานนี้ต้องเกิดพอดีหนุ่มก็มี
อ่า
Teething gen สองพันอยู่แล้วแต่ว่าเราแบบไอ้เหี้ยอยากอยากเล่นแบบยุคแรกของ Teething ที่แบบเพื่อนๆทุกคนเลยก็เลยแบบ
อารมณ์แบบอยากจะขิงให้เด็กมันดูอะ
คนแรกที่ต่อคือโค้ชโค้ชตุงเนี่ยโค้ชตั้มเนี่ย ซึ่งแม่งเซอร์ไพรส์มากที่แม่งตอบรับกลับมาว่าเฮ้ยมามาเล่นด้วย
แล้วไปซื้อกีตาร์เลย
และซื้อกีตาร์เพื่องานนี้เลยตั้มคือไม่เล่นดนตรีมาประมาณ
ไปซื้อกีตาร์เลย ยี่สิบ ยี่สิบกว่า
คือยังเล่นกีตาร์โปร่งอยู่ใช่ป่ะ ใช่ไม่จับกีตาร์โปร่งใช่ก็คือแบบอันนี้คืออาพูดตรงคือดีใจที่มันมาเล่นด้วยแต่ตอนนี้หนักใจเหมือนกัน <laughs> มีมือกลองแล้วรู้เลยไอ้ชาร์ตตอนแรกแม่งไม่เล่นหรอกอ่ากูกูไม่เล่นกูไม่เล่นงานกูไม่เล่นหรอกอ่า ก็เลยหยอดหยอดนิดนึงเฮ้ยเล่นมาเล่นมาเล่นแต่แต่แต่เพลงง่ายๆกูไม่ตีนะอ่า ไอ้สัส
คือเมื่อก่อนเมื่อก่อนเว้ยตอนตอนเล่นเราไม่เคยเล่นกับมือกลองคนอื่นเลยเว้ยแล้วว่าพอเราเล่น เล่นกับกับกับลูกพี่เมื่อก่อนกูแม่งก็โอ้ยมันเว้ย
อ่า
แล้วจนแยกย้ายกันไปเว้ยแล้วไปเล่นกับมือกลองคนอื่นแล้วแม่งผมก็กลายเป็นผมอะ เล่นคนอื่นแม่งแบบรู้สึกทำไมคนอื่นแม่งดูไม่เก่งไปหมดเลยวะแล้วตอนแรกเรา
โอ้ ยโต
ไม่ไม่ไม่ แต่นี้ก็คือเรามองว่าตอนนั้นตอนแรกเราคิดว่าแบบเฮ้ยชัดเป็นธรรมดาเว้ยแล้วตอนหลังเพิ่งมารู้จนแยกย้ายกันไป
เป็นอะไรเป็นอะไร
เป็นแบบโอ้ยแม่งเท
ไม่เป็นคนธรรมดาแล้วเป็นอะไร
เป็นคนดี <laughs> ไม่ใช่แบบว่าจะบอกว่าจะบอกว่าการที่ได้มาเล่นกับชาติอีกครั้งหนึ่งคือมาทำให้เห็นว่าไอ้เหี้ยเมื่อก่อนเราไม่เคยรู้เลยว่าเราเล่นด้วยกันอยู่ใกล้ๆอ่ะเขาเป็นคนที่เก่งมากเออ
นี่ในคลิปที่เพลงกูขึ้นมาแล้วเพลงเศร้าแบบ
เจ๊อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาบิวด้วยนะ
เป็นสกอร์สกอร์เท่ๆเลยนะเท่ๆเลยนะ
ยิ้มอะไรโค้ช
ไอ้เหี้ย <laughs> ก็เอากันนี้ก็เดี๋ยวเราไปชมภาพความมันแล้วก็ความสนุกของเพื่อนๆที่มางานนี้นะฮะแล้วก็พวกผมนะฮะ Teething นะฮะว่าวันนี้จะเล่นกันเป็นยังไงนะครับก็ฝาก เพจ วาย ซิก นะฮะ จืดเจ นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรายการออโทนะฮะ Infinite Media นะฮะวันนี้ก็ เดี๋ยวเราก็จะใกล้เล่นกันแล้วนะฮะก็ฝากให้กำลังใจด้วย ลินลินออลินฝากเราเล่นเรียนเรื่อยครับ นะครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะวันนี้เราจะปิดกันด้วยโคตตั้มตรงนะ ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ไปให้สุดแล้วอยู่กับเอาคอนโทรล
ไม่ว่าคุณจะทำอะไร
ไม่ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะทำอะไรไปให้สุดครับแล้วอยู่กับ
ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับงานคอนเสิร์ตนะฮะ ยี่สิบหก ปีเสียงแหบเลย ยี่สิบหก ปี Teething นะฮะก็วันนี้ก็ ขึ้นไปหกเพลงปิดตอนหลังเลยจากที่ชมภาพแล้วก็ได้รู้ว่าไอ้เหี้ยโคตรเหนื่อย แต่ <laughs> โคตรมันนะครับโคตรมันสำหรับงานนี้ก็ ก็ขอบคุณทางผู้จัดอ่าทาง ไวซิกนะฮะทางไวซิกครับจากเราเอาวัตถุเข้ามาเป็น partner นิดๆหน่อยๆนะฮะก็ขอบคุณทุกคนนะฮะสำหรับงานนี้นะขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานเพื่อนๆนะฮะเก่าๆสมัยยุคแบบตอนนี้มีลูกแล้วอ่ะสี่สิบปลายสี่สิบกลางๆอะไรเงี้ย ขอให้ก็ขอขอบคุณมากครับวันนี้ก็พอแค่นี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะ Infinite Media นะฮะรายการเอาเอาโทนะฮะแล้วก็ Auto Collectible อ่า Infinite Drive อ่า Passion Pit Good All Day นะครับผมนะครับแล้วก็อย่าลืมเอาโทนะฮะโอเคครับขอบคุณครับ